สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ flamethrower knife นั่นเอง ก็ซึ่งอย่างแรกเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย พอเวลาคุณผู้ชมเล่นใช่ไหมต้องมาเจอเจ้าแบบพวกภูเขาไฟนี่แหละใช่เลยคุณผู้ชม แบบภูเขาไฟ นั่นเองนะฮะ อย่างต่อไปคุณผู้ชมต้องเจอคนที่ใช้ Frost Knife นั่นเอง ซึ่งเจ้า Frost Knife ต้องใช้กี่ slash ไม่รู้แล้วฮะ แต่ว่าต้องตายบนนี้นะฮะต้องตายบนนี้นั่นเอง ตายในแมปนี้นะฮะตายในแมปนี้ ว้า ต้องเจอคนที่ใช้ Frost แต่ว่าผมจะไปเผยดูนะครับว่ามันคืออันไหน นะฮะโอ๊ยโอ๊ย นะฮะเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูเลยว่ามันถุงมือเอ้ย ดาบไอ้มีดอะไรโอ้ย นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดดูเลยว่าเอ่อ Frost อยู่ไหน Frost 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 อ่า Frost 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 นี่ไง อ๋อ ตายด้วย Frost เหรอ แล้วผมมียัง ยังไม่มีครับ ต้องใส่ด้วย Frost บนแมปเมื่อกี้นะฮะ แมปนี่แหละคุณผู้ชม ใช่คุณผู้ชมนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บาย